เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวปิยธิดา พัวแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนภูเขียว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ไม่เปิด ไม่รับ ไม่เป็นเหยื่อบัญชีม้า ปัจจุบันคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงถาโถมเข้ามา เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางเศรษฐกิจ รวมไปถึงปัญหามิจฉาชีพ ที่นับวันยิ่งแพร่กระจายความเดือดร้อนไปอย่างรวดเร็ว บนพื้นฐานทางสังคมที่ไม่แข็งแรง แฝงด้วยความยากจนของประชาชนที่ถูกหลอกเอาเงินอย่างง่ายดาย ประเทศชาติเริ่มเสียหายจากการโกงกินของบุคคลนิรนามที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน บนพื้นแผ่นดินของประเทศชาติไม่จบไม่สิ้น และสร้างความทุกข์ให้กับผู้ตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน ในสังคมไทย มิจฉาชีพเกิดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดในป่าใหญ่ ซึ่งเกิดออกไปอย่างไม่มีวันถดถอย ในรูปแบบเว็บพนันหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งใช้บัญชีม้าที่เป็นบัญชีเงินฝากธรรมดาของบุคคลที่ไม่มีอะไรจะเสีย เช่น คนร่อนเร่พเนจร คนติดการพนัน และคนยากไร้ คนกลุ่มนี้ก็หลงเชื่อ เนื่องจากไม่มีพื้นฐานความรู้ที่เท่าทันคน โดนหลอกโดยใช้คำหวานที่หว่านล้อมโดยกลวิธีต่างๆ หากเปิดบัญชีให้จะได้รับค่าตอบแทนมากมาย คนกลุ่มนี้จึงไม่รอช้าให้ข้อมูลของตนกับบุคคลที่ไม่รู้จัก กลุ่มมิจฉาชีพเริ่มยิ้มแย้มสำราญใจ เนื่องจากหนึ่งบัญชีสามารถฉ้อโกงเงินได้หลายรูปแบบ และกระทำความผิดได้หลายแขนง ส่วนเจ้าของบัญชีเพียงแค่หวังค่าตอบแทนจากการเปิดบัญชี โดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา หนึ่งบัญชีจะได้รับค่าตอบแทน 2 ถึง 3,000 2,000 3,000 อาจจะยังน้อย แต่ถ้าหากหนึ่งคนเปิด 10 บัญชีต่อ 10 ธนาคารนี่สิ ถึงจะได้รับเงินมาก เป็นบัญชีที่ผู้ร้ายถ่ายโอนเงินตา โยนความผิดให้กับเจ้าของบัญชี ผลที่ตามมาคือคดีความ 150 คดีทั่วประเทศ คุณจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร กับปัญหาที่คุณไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดี ไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบ คุณเพียงแค่ต้องการเงิน เพียงแค่ต้องการความสุขชั่วขณะ แต่ประกอบด้วยผลร้ายคือการติดคุกที่เกิน 20 ปี เราจึงควรหยุดการเคลื่อนไหวของกลุ่มมิจฉาชีพ ที่กระทำความผิดโดยหลอกใช้ผู้ที่ไม่รู้อะไรให้รับผิดแทนตน เพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทุกคน ในเรื่องรูปแบบการหลอกลวงในสื่อสังคมออนไลน์ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากมีวันใดเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของเรา จะได้รู้เท่าทัน และไม่เปิดรับการฉ้อโกงเงินทุกรูปแบบ ประชาชนทุกคนคือบุคคลที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ หากขาดความรู้และปิดหูไม่รับฟัง ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องรูปแบบของมิจฉาชีพ ก็จะส่งผลให้ตนตกเป็นเหยื่อบัญชีม้า กลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายในคดีที่ตนไม่ได้เป็นคนกระทำ นำสู่ความทุกข์ที่หาทางออกไม่ได้ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เราจะเห็นได้ว่าปัญหามิจฉาชีพมีอิทธิพลต่อสังคมไทยในปัจจุบัน เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ต้องร่วมใจกันแก้ไขปัญหาบัญชียาม้าที่เกิดขึ้นมากมายในสังคมประเทศชาติ การรณรงค์เพื่อให้เข้าใจการเข้ามาของผู้ร้ายในสื่อสังคมออนไลน์ การไม่หลงเชื่อผู้ที่ไม่รู้จัก และการไม่ไว้วางใจผู้ที่เข้ามาหลอกให้เปิดบัญชี เพื่อตัวเราและประเทศชาติที่จะเจริญรุ่งเรืองเหนือการโกงกินที่เป็นบ่อนทลายประเทศชาติ ไม่จบไม่สิ้น เราทุกคนจึงควรเปิดดวงตาที่มืดมิด เปิดดวงจิตที่มืดบอด ไม่เปิดไม่รับ ไม่เป็นเหยื่อบัญชีม้า ความร่ำรวยด้วยการทุจริต เหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาลรสฉ่ำหวาน แลกได้ริมอิ่มใจสุขสราน วิบากกรรมดั่งมารทำลำเค็ญ เราเป็นคนช่วยเขากระทำผิด เขาย่อมคิดว่าเราผิดตามที่เห็น สุดท้ายต้องตรอมตรมจมประเด็น เพราะเราเป็นคนเปิดบัญชีกรรม